ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องมาคุยครูจะต้องมาคุยในเรื่องของการใช้ ใช้สิทธิเลือกตั้งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ซึ่งจะเป็นวันที่เราจะต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้งสภานักเรียนเราจะเลือกประธานนักเรียนนะพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ที่ครูมาเยี่ยมพวกเราก็คือเดี๋ยวครูแชมป์จะเป็นกกตคือจะมาอธิบายวิธีการใช้บัตรถูกผิดยังไงนะเดี๋ยวครูแชมป์จะแนะนำวิธีการใช้บัตรหรือว่าในการกาบัตรเลือกตั้งว่าพรุ่งนี้เราจะกายังไงให้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญครูแชมป์ออกมาครับเชิญครับ
บัตรเลือกตั้งจะมีหน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้คนละหนึ่งใบ นะครับเพื่อเลือกอะไรลูก เพื่อเลือกนะครับอ่า เพื่อนๆเรานะครับซึ่งมีสองเบอร์นะครับเป็นผู้ท้าชิงกันที่จะเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านลดานะครับเราจะได้คนละหนึ่งใบนะครับการกานะครับการกาที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องนะลูกจะมีสองเบอร์ อ่ามีสองเบอร์นะครับจะมีเบอร์หนึ่ง กับเบอร์สองแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีชื่ออ่าชื่อชื่อทั้งสองคน ชื่ออย่างนี้นะครับ อ่ามันจะมีช่องลูก ช่องทำเครื่องหมายให้ทำเครื่องหมายอะไร ทำเครื่องหมายอะไร
กากบาท
กากบาทกากบาทอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นชอบเบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งกากบาทชอบเบอร์สอง กาเบอร์สองกาสองกาสองเบอร์งี้ถูกไหม
ไม่
เสียถ้ากาทั้งคู่ บัตรนั้นจะไม่ได้นับลูกคือเป็นบัตรเสียเลยนะครับแล้วถ้าวาดการ์ตูนได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ เราต้องเป็นไงลูกเลือกแค่กากบาทแค่หมายเลขเดียว ถึงผู้นับคะแนนถึงจะนับคะแนนของเรานะครับทำให้เสียงของเราเป็นไงลูกอ่าได้รับได้รับเลือกนะครับได้รับเลือกนะในการนับคะแนนนะครับก็ต้องกาบัตรแล้วชอบเบอร์สองอ่านี่กาเบอร์สองแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าบัตรดี ห้าห้ามกาสองเบอร์ห้ามวาดการ์ตูนอ๋อโอเคนะลูกใครไม่เข้าใจยกมือ ไม่มีนี้เราจะมีการเลือกตั้งนะครับ สภานักเรียนนะครับของโรงเรียนเรานะครับอ่าการกาบัตรเรารู้อยู่แล้วใช่ไหม อ่ากาบัตรยังไงลูกกาอะไร กากบาทใช่ไหมเลือกเบอร์เดียวเท่านั้นใช่ไหมอ่าถ้ากาคู่อย่างนี้บัตรยังไง
เสีย
เสียนี่คือกาสองเบอร์อย่างนี้บัตรเสีย อ่าสมมุติว่า วาดอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับกาเบอร์เดียวเท่านั้นป หกรู้เรื่องอยู่แล้วนะครูก็ไม่ต้องบอกมาเพราะว่ามาบอกทุกปีนะครับ เลือกเบอร์เดียวนะพรุ่งนี้นะครับหนึ่งเบอร์นะที่จะเลือกมาเป็นอะไรครับสภานักเรียนทำงานร่วมกับคณะครูและผู้บริหารนะครับ
ครับผู้แชมป์ถ้ากาออกนอกกรอบได้ไหม
อ่า กาออกนอกกรอบได้ไหม
กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเราไปนอก
เราไปนอกอย่างนี้นะครับอย่างนี้เหรอครับอย่างนี้เหรอครับ
อ่าอ่าไปนอก
ให้กาในกรอบเข้าไปได้ครับให้กาในกรอบนะครับ
อ่าในกรอบ นะ
อ่ารู้อยู่แล้วลูกปหกเก่งมาก
โอเคขอบคุณมาก
ประมาณนี้นะ
ฟังลูกฟังให้ดีนะอ่าคือพรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้งสภานักเรียนนะมันจะมีผู้สมัครอยู่สองเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์ สองใช่ไหมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะต้องเข้าคูหาไปกากบาทใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นวิธีกากบาทและตั้งบัตรนั้นกาให้ถูก
เลือกตั้งของเราพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้ลูกอ่าแบบนี้เลยนะครับให้กาเอาหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ให้เรากากบาทเลยเบอร์กาทับนี่ลูก เบอร์เดียวเท่านั้นใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเราวาดการ์ตูนล่ะ วาดการ์ตูนได้ไหมเงี้ยวาดการ์ตูนอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได
อ่าเก่งมาก
้ ไม่ได้นะครับอ่ากากบาทแค่เบอร์เดียวเท่านั้นลูก ชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้นห้ามวาดการ์ตูนห้ามวาดอะไรเลยนะอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้กากาออกมานอกอย่างนี้ได้ไหมกามาอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้กากบาทในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราเลือกเท่านั้นบัตรดีก็คือเราจะนับคะแนนนะลูกทำให้คนที่เราชอบพรรคที่เราชอบได้คะแนนเสียงของเรานั้นไปนะครับเพื่ออะไรลูกอ่าเพื่อเขาจะได้มี ชัยชนะในการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับอ่าส่วนใครไม่เข้าใจยกมือ
อืม
ไม่เข้าใจ
โอ้ย
อ่า ห้ามกาสองเบอร์นะกาได้แค่เบอร์เดียวโอเคเก่งมาก
โอเคครับลูกนิดนึงลูกอ่าพรุ่งนี้มีผู้สมัครกี่คนครับ
ปหนึ่ง
สองคน
สองคนใช่ไหมเบอร์หนึ่งกับเบอร์ เอ่อเราชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นนะ ไม่ต้องบอกว่าเบอร์อะไรไม่ครูไม่อยากฟังชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้น
เบอร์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 ไหน
อ่านะครับพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ กิจกรรมเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะลูกอ่าพรุ่งนี้แล้วนะอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ไป
บัตรเลือกตั้งพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนจะได้คนละหนึ่งใบนะครับจะได้คนละหนึ่งใบเปิดออกมา ตอนแรกเขาจะปิดอย่างนี้เปิดออกมาจะมีอยู่สองชื่อนะครับ
เบอร์หนึ่ง
สองชื่อเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อระดาเด็กหญิงยุวดาสมาลีพรรคที่สองอนาคตระดานะครับเด็กหญิงอัศวดีเฮงนะครับให้เราให้เรากาได้กี่เบอร์ลูก
สวัสดี สอง
ไห
ฮะกาได้กี่เบอร์เอาดี
น
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ๆหนึ่งเบอร์เครื่องหมายอะไร
เออถูก
ถูกไม่ใช่
อ่า <laughs> ไม่ถูก
อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ถือว่าอะไรลูกบัตรเป็นไง
บัตรเสีย
บัตรเสียถูกต้องลูกอ่าถ้ากาบัตรนี้บัตรเป็นไง
อ่อนหน่อย บัตรพัน
บัตรดี บัตรผ่านผ่านก็ผ่านกันดีก็เหมือนกันลูกใช้ได้เหมือนกันนะอ่าถือ เลิกกาส่งอย่างนี้ได้ไหมกาส่งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้รักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนกาได้แค่หนึ่งเบอร์เท่านั้น
หนึ่งเบอร์
นะครับอ่ะวาดรูปได้ไหมวาดรูปได้ไหม
ไม่ได้
วาดรูปได้ไหม
ไม่ได้
วาดการ์ตูนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ กากบาท
ว่าไป
กากบาทหนึ่งเบอร์เท่านั้นลูกชอบเบอร์หนึ่งเอเป็นไงลูกกาไปที่เบอร์หนึ่งเท่านั้นชอบเบอร์สองกาไปที่เบอร์สองเท่านั้น
ครับ
โอเคนะครับ ประมาณนี้
เบอร์ศูนย์
อ่ะ
Look what you've done. Look what you've done to me. I got everything I wanted, but you're everything, you're everything I want. Look what you've done to me. Didn't know I was alone till I was running to you, running to your heart. Like magnets. Oh my God, what's happening? Look what you've done. Look what you've done to me. I got everything I wanted, but you're everything, you're everything I need. I wanna tell you things and show you all the rest. Broadcast my emotions on the radio and take them like magnets. Oh my God, what's happening? Look what you've done. Look what you've done to me. I got everything I wanted, but you're everything, you're everything I need.